NT เปิดตัวบริการ NT nexConnect อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม วงโคจรต่ำ OneWeb ตั้งเป้าดัน NT Satellite Solution ก้าวทันอุตสาหกรรมดาวเทียมและอวกาศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT จัดงาน NT Satcom Connect to the Next เปิดตัวบริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ NT nexConnect มิติใหม่สำหรับบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม วงโคจรต่ำ ด้วยโครงข่าย OneWeb หวังเปิดทางขยายธุรกิจอวกาศ ย้ำศักยภาพดาวเทียม ลีโอ เสริมความแข็งแกร่ง โครงข่ายโทรคมนาคมพื้นฐานของประเทศไทย พร้อมเปิดให้เยี่ยมชมสถานีเชื่อมโยงโครงข่าย Satellite Network Portal Gateway ณ สถานีดาวเทียมสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันเอกสัญชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT เปิดเผยถึงการขยายธุรกิจด้านดาวเทียมของ NT ว่า ปัจจุบัน NT เป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญของผู้ให้บริการดาวเทียมระดับโลก อย่าง Eutelsat OneWeb จากการให้บริการสถานีเชื่อมโยงโครงข่าย หรือ Satellite Network Portal Gateway สำหรับดาวเทียมวงโคจรต่ำ LEO Low Earth Orbit และ OneWeb ณ สถานีดาวเทียมสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยรองรับการเชื่อมโยงสัญญาณจากโครงข่ายดาวเทียมกว่า หกร้อย ดวง มายังผู้ใช้บริการในประเทศไทย กลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ฟิลิปปินส์ กัมพูชา ลาว เมียนมา ไต้หวัน เกาหลีใต้ และบางส่วนของประเทศอินโดนีเซีย รวมทั้งเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายรายเดียวอย่างเป็นทางการจาก Eutelsat OneWeb สำหรับการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำในประเทศไทย ล่าสุด NT เปิดให้บริการ NT nexConnect Internet Broadband ผ่านดาวเทียมครั้งแรกของ Eutelsat OneWeb ในประเทศไทย ซึ่งจะยกระดับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของประเทศไทยได้อย่างครอบคลุม และมีเสถียรภาพทั่วประเทศ เพิ่มประสิทธิภาพการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกล และน่านน้ำมหาสมุทรที่ไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการของโครงข่ายภาคพื้นดิน อีกทั้งเป็นการต่อยอดธุรกิจสำหรับกลุ่มธุรกิจดาวเทียมหรือ NT Satellite Solution ทั้งนี้ NT nexConnect ให้บริการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม LEO ครอบคลุมในพื้นที่ที่ระบบสื่อสารพื้นฐานเข้าไม่ถึง และพื้นที่จุดอับสัญญาณ จึงช่วยเสริมศักยภาพการให้บริการอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย โดยขยายการเข้าถึงบริการ ห้าจี และบรอดแบนด์ เพิ่มเติมจากบริการผ่านสายไฟเบอร์ออปติก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ช่วยเสริมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล พร้อมทั้งเสริมสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านโทรคมนาคมของประเทศ ให้สามารถครอบคลุมการติดต่อสื่อสารทั้งภาคพื้นดิน และมหาสมุทรได้อย่างไร้รอยต่อ รองรับความต้องการของผู้ใช้งานทุกกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ